สวัสดีครับผมฟงวินครับ วันนี้นะครับ ได้มีโอกาสนะครับเอาเครื่องขนาดสามฟุตนะครับเครื่องนวด รุ่นนี้จะเป็นรุ่นคอยาวนะครับ รถไถเดินตามนี่นะครับเสียบสลักไฟได้เลยครับ จะพอดีนะครับความยาวของห้องนวดนี่ขนาดหนึ่งเมตรนะครับ โอ้ชุดนี้จะเป็นรุ่นพิเศษหน่อยเราจะมีล้อล้อลากให้เรียบร้อย นะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีที่นั่งมีถาดรองข้าว นะครับ ระบบอะไรต่างๆแล้วก็จะทดสอบให้ลูกค้านะครับก่อนส่งงาน นะครับ ทีนี้เรามีเครื่องมาทดสอบนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เอ่อ แซด ที นะครับ แซด ที Pro Plus นะครับสิบแรงครับเหลือเฟือครับ ขนาดนี้ถือว่าใช้สำหรับครอบครัวพอดีครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นใหม่กำลังใหม่นี่ให้กำลังที่ค่อนข้างจะดีแล้วประหยัดน้ำมันตัวนี้จะเป็นของของแท้ครับของคูโบต้าแท้ๆเลยครับ นะครับส่วนเครื่องนวดฟงวินนี่ก็ระบบ ต่างๆนี่จะเป็นพวกระบบลูกปืนอะไรทั้งหมดอาจจะระบีได้ทุกจุดครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆนะครับ ตัวนี้เก็บพับขึ้นได้หมดครับ ส่วนพัดลมนี่เราก็จะมีรูนะครับให้เลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกปรับลมได้นะครับ ข้างหลังนี่จะมีขาตั้งอ่าเพื่อยันพื้นเวลาเราพักเก็บเรืออะไรพวกเนี้ยแม่บางทีอาจจะมีใครขึ้นไป ยกเล่นอะไรเล่นมันจะไม่ไม่หงายท้องนะครับ เห็นไหมครับท่อส่งท่ออะไรออกไปนะครับให้ความสูงพอสมควร นะครับ นะครับมาดูแรงลมครับ เรื่องลมไม่ต้องห่วงครับ ลมนี่เสียงหวานเลยครับลมดีสุดยอด นะครับ ลมพุ่งนี่ เรื่องฟางนี่ไม่ต้องห่วงครับ ตรงนี้จะเป็นท่อขึ้นนะครับ ท่อขึ้นนี่เอ่อแปดนิ้วครับ รับรับรองได้เลยว่าเดี๋ยวพวกเอ่อ อะไรไม่มีอาร์ตแน่นอนนะครับ ส่วนข้างบนนะครับเห็นไหมครับ ท่อขึ้นนี้จะมี ใส่โซ่ให้เลยครับ โซ่จะให้ความคงทนนะครับ พวกระบบสายพานอะไรทำไมพวกอยู่ในระบบนี้เราจะไว้หลังเครื่อง นะครับ เอ่อเพื่อป้องกันอันตรายนะครับเพื่อไม่ให้ลูกค้าเข้ามายุ่งที่แถวนี้ นะครับ เสียงเครื่องเดินเงียบสบายเสียง เอ่อเครื่องนวดนี่ นะครับนิ่มเลยครับ เป็นเสียงลมเสียงอะไรนี่ออกมานะครับเอ่อเรายืนดูอยู่ในระดับห่างๆนี่นะครับเงียบนะครับ แต่จะได้ยินแต่เสียงเครื่องเดิน เดินเบานะครับ ถือว่าโอเคครับสำหรับ ลูกค้าที่มีปัจจัยน้อยนะครับไม่มีรถ ไถนั่งขับใหญ่โอ้ตรงนี้เราสามารถที่จะช่วยเหลือในการ สีข้าวนะครับ หรือเป็นพวกเกี่ยวกับพืชไร่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับแล้วก็พวกถั่วนะครับถั่วเหลือง ถั่วเขียวอะไรพวกนี้ก็ โม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับ เออนะครับเห็นไหมครับว่า เครื่องจะเดินระบบเดินเบานี่ นิ่มครับ พวกสายพงสายพานอะไรทำไมทำงานของมันไป เอ่อ ไม่มีปัญหาครับ ส่วนตัวขึ้นนะครับ ตรงนี้จะทำให้อยู่ใกล้ๆคนคนยัดข้าวนะครับเพราะเวลาถ้ามีปัญหาอะไรนี่ เอ่อเราสามารถที่เอาขึ้นลงนะครับ คนนั่งป้อนข้าวนี่เอาขึ้นลงเองได้เลยครับ เอ่อ นะครับ เดินนิ่มเลยครับเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้นิดนึงนะครับ อ่า นะครับ เพราะว่าเสียงเครื่องยนต์สูบเดียวนี่มันจะมีแรงกระแทกตัวมันเองนะครับ อย่างน้อยๆมันก็เสียงเครื่องมันก็จะมีเสียงดังนิดนึง นะครับ พอถ้าทำนานนานจริงมันก็จะไม่แรงกระเทือนมันจะได้มากขนาดนี้นะครับนี่มันเป็นตัวเปล่า นะครับถ้าสนใจยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ